ยืนรอรถเมล์ไปในเมืองไปในเมืองไปในเมืองถนนโล่งตรงกลางคือถนน รถบัสนะคะทุกคน จะมาแล้วนู่นรถเมล์ของเรา มาแล้ว ต้องโบกด้วยนะถ้าไม่โบกเขาไม่จอดนะจ๊ะ งานสำคัญเลยจ้า ร้านขายของนะคะนี่ไง เหมือนอยู่ไทยไหมพี่น้อง
Men i morgen vi kommer, men hvis det er dårlig vær, og så
ผ้า เสื้อ
kommer ikke båt, vi kommer ikke.
มันเป็นแบบพวกถักเอาอะทุกคนนะ น่ารักอะ ผ้าถักเอา ไหมพรมอะถักด้วยมืออะไรแบบเนี้ย นี่ เสื้อผ้าหน้าหนาวเท่านั้นแหละพี่น้องเอ๊ะ พวงกุญแจ เห็นเราคิดถึงตลาดอยู่ไทยจังเลย อีกไม่กี่วันเราก็จะได้กลับแล้ว อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่วันก็จะได้กลับไปเดินตลาด ใส่ข้อมือ อันนี้อะไร รถของเล่นเด็กน้อยเอาไปต่อกันเป็นรถไฟ ถุงมงถุงมือ อันนี้สวยดีนะเป็นปุ่มเป็นพวง หมดแล้วค่ะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านบาร์ร้านเบียร์นะคะถ้าใครมานั่ง นั่งดื่มกันนะโน่นเรือใหญ่เห็นไหม ข้ามถนนก็ต้องตรงตามม้าลายนะคะ ดอกไม้ คือมืดอะ แดดไม่มีพี่น้องโหอันนี้เขาปิดไว้ไม่ให้รถขับผ่านพี่น้อง เอาดอกไม้มาขวางไว้ ก็ไม่ให้ขับรถผ่าน ดอกไม้ ดอกหน้าแมว ดอกหน้าแมวค่ะ พาชมบรรยากาศพี่น้องก่อนเข้างาน <laughs> ทำงานในเมืองวันนี้นะคะ ขึ้นรถเมล์มาพี่น้อง มาชมวิวนะ ร้านเบียร์ร้านบาร์นะคะทุกคน แล้วก็เรือใหญ่ฝั่งโน้น นักท่องเที่ยวอาจจะเยอะนะ วาสนาสิได้นั่งบ่ เดินไป อันนี้ก็ร้านอาหารจ้ะ บรรยากาศในเมืองสตาไวเงอร์นะคะ ถนนนี้ ถนนข้างถนน ร้านอาหารหรูหรามหา มอเตอร์ไซค์ได้ยินแต่เสียงอะ เสียงอย่างดังแต่ว่าตัวอยู่นี่ นี่ โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ <laughs> วันนี้พาชมบรรยากาศในเมืองจ้า ข้างๆนี่แหละตลอดลานหินถ้ำนี่แหละ น้ำพุนะคะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย